อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Brain Restoration By Neung อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับ ฮอนด้า Jazz GK นะครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนโลโก้ด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ โดยที่ไม่ต้องรื้อกันชนหน้าออกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ของด้านหน้านะครับ ส่วนนี้ของด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะต้องรื้อยังไงบ้างนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะต้องทำการรื้อไอตัวนี้นะครับ ตัวยึดตัวนี้ออกนะครับ เพื่อจะเอาแผ่นนี้ออกนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีที่งัดพลาสติกนะครับ แล้วก็ไขควงแบนสองอันนะครับ แล้วก็ไขควงแฉกสั้นไว้ขันน็อตด้านในนะครับ
A few moments later.
เราก็ทำการปลดพวกนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จิ้มลงไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ปลดขึ้นมาได้เลยนะครับจากนั้นก็ทำการยกพลาสติกชิ้นนี้ออกนะครับ แบบนี้นะครับ ออกมาได้แล้วนะครับ ตรงท่ออากาศนะครับ มันจะมีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ปลดท่อยางออกนะครับ เพื่อไม่ให้เกะกะตรงนี้นะครับ จะปลดตรงนี้ก็ได้ หรือปลดตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าปลดตรงนี้ก็นี่ครับ จับบิดนี้ครับ เนี่ยแค่นี้ก็ออกแล้วครับ จับหมุนบิดไปบิดมาก็ออกแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมขันน็อตตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ ที่มันปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีน็อตยึดอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับสามตัวเป็นน็อตตัวเล็กๆน็อตตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ พอขันน็อตเสร็จอย่างนี้นะครับ มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ พอขันน็อตเสร็จแล้วก็เอามันออกมา อ่าเอาออกมานะครับ จากนั้นเมื่อเรามองไปที่ข้างหลัง มองลอดเข้าไปนะครับ เรามองมองลอดเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะเห็นว่ามันจะมีเดยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาไฟลนนะครับ แล้วก็ดึงจากด้านหน้าด้วยนะครับ มันจะมีสองฝั่งครับ มีฝั่งนี้ด้วยนะครับ อ่านี่ครับ จะมีฝั่งนี้กับฝั่งนี้สองฝั่งนะครับ เราใช้ไฟลนนะครับ แล้วก็งัดจากด้านหน้าช่วยนะครับ
A few moments later.
เราใช้พลาสติกเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยครับ เพื่อเหมือนดึงออกมาหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะใช้ไฟครับลนจากจุดด้านในนะครับเราก็จะได้แหวนสเตนเลสตัวนี้ที่ใช้ล็อกข้างหลังมันออกมาด้วยนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ ต่อไปเราก็งัดอีกข้างหนึ่งนะครับ มันก็จะหลุดพุ่งออกมาแบบนี้เลยนะครับ หลุดออกมาเลยนะครับ
A few moments later.
จากนั้นเราก็ทำการล้างทำความสะอาด พื้นผิวให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราทำการเช็ดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งสนิทนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่ผมล้างทำความสะอาดนะครับ จนไม่ให้เหลือคราบมันแล้วก็สิ่งสกปรกนะครับ เราปล่อยให้แห้งนะครับ เราก็เอาตัวนี้ออกนะครับ ออกแล้วก็ เราก็จะเปลี่ยนเป็น ตัวนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเรา ซึ่งตัวนี้มันมีเหมือนกันเดี๋ยวเราลองทาบเอาจุดนี้ออกแล้วก็ลอง ใส่เข้าไปดูนะครับว่ามันตรงหรือเปล่า ตัวเดยตรงนี้นะครับ ตรงกับรูพอดีเลยนะครับ ข้างหน้านะครับ จากนั้นเราก็ทำการลอก กาวออกนะครับ ลอกแผ่นปิดกาวสองหน้าออกนะครับ แล้วก็แปะเข้าไปได้เลยนะครับ รีดกดให้สนิทนะครับ กดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันแน่นดีแล้วเราก็ลอกกาวพลาสติกออกนะครับ สวยๆเลยนะครับ เงาๆเลยนะครับ เงามากนะครับ ด้านหน้าถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำข้างหลังกันต่อนะครับ
A few moments later.
ต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนตัวข้างหลังนี้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องถอดตัวคาดโครเมียมตัวนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวเราทำการถอด ก้านปัดน้ำฝนก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปิดฝาตัวนี้ออกนะครับ ง้างออกด้านข้างอย่างนี้ครับ แล้วก็ ปลดออกมาได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะเห็นน็อตเบอร์สิบนะครับ ก็คลายออกนะครับ จากนั้นก็ทำการโยกโยกหน่อยนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงด้วยแล้วก็เคาะๆหน่อยนะครับ มันก็หลุดออกมานะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปปลดน็อตอีกด้านนะครับ
A few moments later.
ต่อไปเราก็จะเอาฝาพลาสติกตัวนี้ออกนะครับ ก็ทำการใช้พลาสติกพวกนี้นะครับ ใช้ตัวพวกนี้ทำการงัดงัดงัดออกนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่เรางัดออกมานะครับ ก็จะมีพุกทั้งหมด สิบสอง จุดนะครับ ตำแหน่งก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ดูไว้นะครับ จะได้ล้วงมืองัดถูกนะครับ งัดแรงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเพิ่งงัดครั้งแรกมันจะออกยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากพุกมันค่อนข้างจะแน่นนะครับ
A few moments later.
จากนั้นให้ทำการถอดน็อตเบอร์แปดตัวนี้ออกนะครับ ก็ได้น็อตแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ การถอดน็อตทั้งสองฝั่งออกแล้วนะครับ จากนั้นเรามาดู มองเข้าไปข้างในนะครับ อย่างนี้ครับจะเห็น พุกพลาสติกนะครับ ฝั่งนี้อยู่หลังมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับ กับ ฝั่งนี้ มองเข้าไปตรงรูนี้จะเห็นขาวๆนะครับ อ่านะครับ อยู่ใกล้ๆตุ้มถ่วงน้ำหนักตัวนี้นะครับ ตรงนี้ หนึ่งตัว แล้วก็หลังตรงนี้หนึ่งตัว ผมก็จะใช้พลาสติกตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็งัดอย่างนี้นะครับ งัดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มันก็จะเด้งแล้วก็ หลุดออกมาอย่างนี้นะครับ อ่าเรามาดูจุดข้างหลังที่เรางัดนะครับ ก็จะมี ตรงหัวนี่คือจุดที่เราขันน็อตออกหัวท้ายนะครับ หัวนี้กับท้ายนี้นะครับ คือที่เราขันน็อตออกนะครับ จากนั้นเราก็จะงัดเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแค่เดยเสียบเข้าไปนะครับ เรางัดมันก็จะหลุดออกมานะครับ ค่อยๆงัดเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราถอดตัว คาดเอวหลังออกมาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิม เราก็ทำการสอดตัวนี้พลาสติกเข้าไปนะครับ เพื่อ ให้มันอ้าขึ้นมา อ่า นิดนึงก่อนนะครับ จากนั้นฝั่งนี้ครับ ก็จะเอาไฟลนนะครับ อ่า แค่นี้ครับ มันก็จะหลุดออกมา หลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเหล็กอีกสองอันสองชิ้นนะครับ ตัวล็อกข้างหลัง พลาสติกก็ยัง ยังใช้ใช้ได้นะครับ วันหน้าเราก็ยังเอามาเสียบแล้วก็ ใช้ตัวนี้ เสียบล็อกลงไปได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะเอากลับมาใช้งานนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องทำการ ตัดแต่งตัว ตัวเดยที่มันโผล่ขึ้นมานี่หน่อยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวพลาสติกเหลี่ยมๆที่โผล่ขึ้นมา แต่จริงมันโผล่ไม่เยอะครับ แต่ว่าผมว่าจะ แต่งออกสักนิดนึง เพื่อให้ เทปเสาหน้ามันจะได้แนบสนิทนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ
A few moments later.
เราจะเห็นว่ามันมีแผ่นพลาสติกนะครับที่มันเป็นแผ่นรองสีดำของใต้โลโก้นะครับถ้าเราไม่ใส่พลาสติกตัวเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันนูนขึ้นมาครับเห็นไหมครับ มันนูนขึ้นมา พอมันนูนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พอเราเอา ตัวโลโก้ แปะลงไป มันจะทำให้มัน แปะไม่สนิทนะครับ มันแปะไม่สนิทเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า ถ้าเราใส่ตัวนี้ลองลงไป แล้วเราก็เอานี้แปะทับลงไปแปะลงไปแล้วกาวตัวนี้มันไม่ดี ไอ้แผ่นตัวเนี้ยมันก็จะหลุดดันหลุดออกมาแล้วก็ หลุดหายไปทั้ง แผ่นนี้แล้วก็ทั้งตัวนี้ มันก็จะหลุดหายไปเหลือแค่แบบนี้ ผมก็เลยลอง ตัด กาวสองหน้าตรงนี้ออกเพราะที่ผมขีดไว้เนี่ยเราเอาออกมันจะลดความสูงลงไปได้อีก นิดหน่อย อย่างนั้นก็ลดความสูงของกาวลงไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแปะลงไปเลย เออมันติดอยู่ครับ อ่ะนี่ครับเรียบร้อยละเราแปะลงไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบกับรถครับ
A few moments later.
อ่ะอันนี้ด้านหลังครับติดตั้งเรียบร้อยติดตั้ง ก้านปัดน้ำฝนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แถบเรียบร้อย เอามาลอกออกครับ ว้าว สวยงามครับเงาวับเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อนะครับ อ่ะนี่สำหรับตัวหน้าด้านหน้ารถนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลอกกัน โอเค โอ้ เงาสวยเลยนะครับ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ